อ่ะ โอเคครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด สถานที่เอา หมองเขาสิปลูกมันแล้วนะครับ เนี่ยตรงที่ผมกู้ออกไปวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ตัวนี้ผมก็ไปได้ไปแปรรูปสีตากนะครับ เดินทางมาฮอดแล้วผมก็จะผานพวนแลนหลากก่อนนะครับผม แบบบ่ต้อง ไถบุกเบิกบ่ต้องไถผาน3ผาน4นะครับก็คือเอาผานพวนเนี่ยเขาแลนเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีถอดไอ้ ผานยกล่องเข้าไปนี่นะครับผม โอ้ เข่งขนาดเลย ลองว่างลงเบิ่งเล็กน้อยนะครับ ครับผม นี่ผมก็ได้สเตย์เส้นน้อยมัดไว้ครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันไหลนะครับผม อ่ะ แน่นพด ยกขึ้นไหม ยกขึ้นไหมครับมันแน่นพด เราทำการปลดสเตย์นะครับ เมื่อกี้มันล็อกไว้มันก็อยู่น้ำตัวนี้แหล้วครับ แล้วผมมีว่างใบมีดลงนะครับ นะครับผม เราก็ถอดน็อตตัวยูครับ เดี๋ยวพ่อเราตามมาน้ำก้นนะครับ ตัวยูผม <laughs> ซื้อไม่ให้ตัวยูนี่ก็ได้ อันละ40 บาทครับ ครับถอดออกเลยครับผม อันนี้คือถอดออกแล้วนะครับเนี่ย ก็คือผมจะปล่อยมันหลุดง่วมไว้เลยนะครับ เวลาเขาใส่ห้องค่อยหาไม้มาคัดแล้วค่อยงัดขึ้นนะครับ จึงค่อยเอารถงัดขึ้น แล้วผมมีไถ ให้เบิ่ง ว่า ไถไอ้ ผานพ่วนนะครับ นี่ครับหงายไปอย่างชันเลยก็ได้นะครับผม <laughs> ครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ4ไร่ครับ4ไร่บวกลบนะครับผม ก็คือมันเป็นร่องอยู่สิครับ ผมสิสะร่องให้มัน หาบๆกว่านี้อีกหน่อยกับพ่อนะครับผม ก็ต้องไถบุกเบิกครับเพราะว่าให้ชักร่องอีกเทียนึงนะครับผมบางพื้นที่ เพิ่นกับบ่ไอ้ไถเลยครับเพิ่นก็ยกร่องต่อเลยนะครับผมแบบบ่ต้องไถนะครับ เพิ่นว่าถ้าไถแล้วพวกสารอาหาร อยู่ในดินเป็นแบบ ไอ้เชื่อมันเก่านะครับผมที่ว่ามันอยู่ในดิน มันสิหายครับเวลาเขาไถเพิ่นก็ยกร่องต่อเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไถคือเก่าแหละนะครับ ก็ให้ ก็แต่ว่าหญ้าหลายขนาดครับ แต่เดี๋ยวผมไถเบิ่ง ผมบ่ต้องตั้งผานหยังมากมายครับเพราะว่า ผมตั้งใจเอามาแล่นให้มันพรวนดินซื่อๆนะครับผมบ่ได้มาไถให้ไถหน้าแบบ หาบบ่หาบนะครับผม จะใส่2ท่อนะครับ ไถ แบบบ่มีคัดไถมันก็บ่เป็นแต่ไถจักหน่อยครับ <laughs> เพราะว่ารถมันเป๋นะครับ รู้สึกว่าใบแรกที่เขาหลายโพดครับ มันเป็นดินไส้แล้วครับ เขาแลนพวนจังซี่มันก็ บ่ไถยาก นะครับผม ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยโอ้ยโทษที่ครับ แลนบ่ได้เลยครับดินเหนียวรถ เปลางางไปเลยนะครับผมรถเบี้ยวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาใบลังเนี่ยมันเข่าๆยักหน่อยนะครับ ผมมีไถกบเข้ากันนี่แหละ ไถแบบไถพ่อลวกๆครับไถพ่อ ให้มันพลิกขี้ดินนี่กับพ่อครับ นี่เอาประมาณซ้ำนี้ครับ ปัจแจเลื่อนก็หายครับ รถไถนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้คือปัจแจเลื่อนครับ ผมโซค้างยังก็ขันเพราะตึงๆกับพ่อครับโอ้ย นะครับผม เดี๋ยวผมลบล่องคู่ล่องหยังมันลงซื้อนะครับ ลำมันผมกับพร้อมปลูกครับลำมัน หลังจากที่กู้ไปแล้ว มันแห้งนะครับก็เลยรอฝนลูกนี่แหละครับ เนี่ย อันนี้รถมันก็เป๋นะครับเนี่ย บ่มีคัดท้ายรถเป๋ไปเลย นะครับ ไถกบหญ้ากบพวก ไอ้ ต่อมันนี่ครับ นะครับผม แล่นกลับครับ ข้างบนเดี๋ยวแบ่งเป็นอีกงานนะครับผม ถ้าดินนุ่มซุ่มมึงเสียผมก็ไถได้ครับเพราะว่ามันบ่ไง แล้วก็บ่ผิดโลกผมพร้อม ตรงนี้ผมก็บ่ได้ไถวนกลับไปห้องเก่ามันนะ เพราะว่าเราอาศัยพรวนดินนี่ซิครับ บ่ได้เอาละเอียดหยังมากมายนะครับ ปกติถ้าไถหน้าเขาก็แล่นไปห้องเก่าก่อนนะครับห้อยเก่าก่อน แต่ว่าตัวนี้ผมสาดเข้ากันเลย จังใดจังใดเขาก็ยกล่องอยู่แล้วครับ โอ้แต่ว่าหัวมันยังหลายขนาดครับ เดี๋ยวผมเก็บไปให้งัวอยู่ หัวมันที่เขาเก็บเอาบ่เบิดดุดเอาบ่เบิดครับ ว่าผมไถขึ้นมา เอากันล่อนกันแล่นเลย เดี๋ยวเฮาคอยมาเก็บหัวงานที่หลังนะครับผม เดี๋ยวผมไปไถเกียร์3ไปเลย แล้วไว้ครับ <laughs> ไถเกียร์3นี่ก็เร็วดีครับแต่ว่าเปลืองน้ำมันยังหน่อย เดี๋ยวเปลืองบ่เปลืองกับเบื้องควนเอารถครับ ถ้าควนดำๆหลายๆจังซี่โอ้ยแน่นอนครับสด แล้วเครื่องก็ฮ้อนไว้พร้อมครับถ้าแล่นเกียร์3เพราะว่าเครื่องยนต์มันทำงานหนักนะ ความฮ้อนเนี่ยพุ่งปี๊ดเลยนะครับ อันนี้มันแล่นขึ้นโน่นนี่สิเหรอครับ แต่ว่าถ้าแล่นลงโน่นนี่แล่นง่ายกว่านี้อยู่ เลือดเกียร์3แป๊บเดียวความร้อนขึ้นเลยครับ แต่ว่าพวกเกวัดรอบพวกเก วัดระดับเชื้อเพลิงอยู่ในถังเนี่ยมันใส่บ่ได้แล้วนะครับ ตัวที่สำคัญก็คือนี่ครับวัดความร้อน ใส่บ่ได้เอาไปซ่อมใส่ครับ เพราะว่าเฮาได้รู้สถานะเครื่องยนต์ของเฮาว่ามันเป็นยังไงครับมันร้อนแห้งก็จอดครับ เปิดฝากระโปรงจอดเลย อย่าไปฝืนครับเดี๋ยวเครื่องมันน็อก นี่อันนี้ไถลงโน่นก็ไถง่ายกว่าครับ ใส่เกียร์3แลนสบายเลย ไม่ต้องบืนยังมากมายครับ ก็เลี่ยงหางซอยครับก็ไม่ได้ว่างจนสุด ถ้าว่างจนสุดรถเป๋ครับ เลี่ยงหางซอยอาศัยว่ารถส่งเป๋เนี่ยเขาก็ยกขึ้นนะครับ นะครับผม ไป ดันกันยาวๆครับ